ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 225 ชุมทางกลอน พุทธศักราช 2568 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของ ท.วชิระโสภณ ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับใหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ท.วชิระโสภณ ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิติวุฒิคุณ ชื่อสงครามเห็นแต่ความหายนะ ศึกสงครามความหมายคือหายนะ นั้นพร้อมจะถึงตอนเดือดร้อนแน่ นำอาวุธยุทโธปกรณ์รานรอนแม้ มุ่งในแง่ประหัตประหารด้วยการรบ อเนจอนาถชาติมนุษย์เคยผุดผ่อง ประคับประคองเปลื้องทุกข์หมายสุขสงบ ถ้าแกล้วถ้ากล้าครานี้ดังที่พบ เป็นเศษเป็นศพเกลื่อนกลาดอุจาดตา เมื่อผู้กำอำนาจอาจประสงค์ ความมั่นคงปกป้องต้องเข่นฆ่า เมื่อศัตรูหมู่อมิตรคิดบีฑา ยกทัพมาดุจกระหายหมายรังควาน เพื่อรักษาอาณาประชาราษฎร์ เพื่อเห็นชาติปลอดภัยในทุกด้าน เพื่อกำจัดศัตรูผู้รุกราน เพื่อเหตุการณ์ได้จบสงบลง ธรรมดาถ้าคิดคาดไม่อาจเลี่ยง ก็ต้องเสี่ยงอำมหิตปราดพิศวง ด้วยกองทัพรับภาระรณรงค์ อันเป็นองค์ประกอบยกด้านปกครอง เหมือนป้องปรามตามระบอบโดยชอบธรรม โดยการนำยุทธวิธีที่เกี่ยวข้อง ที่อนุโลมโรมรันตามครรลอง ตามมุมมองผู้นำเป็นสำคัญ เว้นประเทศเจตจำนงคงคิดข้าม ปลอดสงครามด้วยนิมิตคิดสร้างสรรค์ เมื่อผู้นำนำกระจ่างทางธรรมนั้น ดุจป้องกันภัยพิฆาตราษฎร ผู้นำคงองอาจฉลาดเฉลียว สมปราดเปรียวพหูสูตรกระฉูดกระฉ่อน บริหารบ้านเมืองไม่เคืองไม่ค้อน ภาพลักษณ์สะท้อนมีมูลจรูญเจริญ จากสงครามเห็นแต่ความหายนะของท่านพระครูกิตติวุฒิคุณณรงค์ กิตติวุฒโธ วัดวังอ่างชัยบาดาล ลพบุรีครับ รับฟังผลงานของฟองจันทร์ ธรรมใจ ชื่อหอม หอมดอกไม้นานาพาสดชื่น หอมระรื่นสุขแสนแดนหรรษา หอมกลิ่นกรุ่นอุ่นซึ้งตรึงชีวา หอมบุปผามาลีนี้แสนไกล หอมความรักเก็บไว้ในจิตนี้ หอมความดีงดงามยามขานไข หอมมธุรสวาจาพาชื่นใจ หอมหทัยคนดี นี้ทวนลม หอมกลอนการเก็บไว้ด้วยใจมั่น หอมผูกพันด้วยจิตคิดสุขสม หอมดอกไม้สวยงามยามรื่นรม หอมน่าชมกุหลาบดี สีงดงาม จากผลงานชื่อหอมของฟองจันทร์ธรรมใจ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงาม ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกร พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิต คร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังกำลังชม ชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับรายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21:30 นาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทยเพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันท์กวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิตสองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิตสามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบาย มิตรรักนักฟังที่เคารพครับ กาบกลอนโคลงฉันท์วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้น เป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดิน ถนอม อัครเสรณี หรือสิรานีกล่าวไว้ในบทกวีชื่อหัวใจเมืองความตอนหนึ่งว่า เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม น่าภูมิใจครับที่ประเทศไทยของเราท่านสุนทรภู่ได้รับยกย่องเชิดชูให้เป็นกวีเอกของโลกก็ได้ แต่หวังว่าจะมีคนไทยคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ได้เป็นกวีเอกของโลกบ้างครับ กาบกลอนโคลงฉันท์วรรณศิลป์วรรณกรรมนั้น เป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดิน รับฟังผลงานของตุ้ม บุญยฤทธิ์ ชื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ น้ำเงินแดงแสงขาวพราวธวัช ชาติ ศาสน์ กษัตริย์พิพัฒน์ผอง ทุกก้อนกรวดเม็ดทรายที่ก่ายกอง เคยหลั่งรองด้วยเลือดเดือดพารา ได้เกิดเป็นมนุษย์สูงสุดแล้ว ประดุจแก้วมณีอันมีค่า พร้อมสำนึกสามัญกตัญญูตา คือบิดรมารดาครูอาจารย์ คุณแผ่นดินที่สอนตอนตั้งไข่ ทั้งเคยได้สูดดมรสขมหวาน จงสังวรวีรชนปนวิญญาณ ทอดร่างผ่านธรณีกี่ล้านดวง เกินวิพากษ์หากสดับอัปยศ คำสบถดินแดนอันแหนหวง แม้เคยให้ห่อห้อม ทุกอ้อมทรวง พวกก้าวล่วงบัลลังก์คงยังมี ทรชนชั่วร้าย พวกขายชาติ ชะตาขาดคงเห็นดับเป็นผี แผ่นดินเกิดแต่กลับทำอัปรี บ้านเมืองนี้หมดค่ามาทำลาย พระสยามเทวาธิราชเจ้า คงปัดเป่าประเทศ ทุกเหตุหาย สถาบันกลั่นเกล็ดดุจเพชรพราย ผู้คิดร้ายมลายลับชั่วกับกัน จากผลงานชื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของตุ้มบุญยฤทธิ์จังหวัดพิษณุโลกครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวประกวดบทร้อยกรองแทนการจัดงานวันยุวกวี สโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ด้วยการสนับสนุนของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จัดประกวดบทร้อยกรองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและภาษาไทย แทนการจัดงานวันยุวกวีประจำปี 2568 จัดประกวดเป็น3ระดับ ประถมศึกษาเขียนกลอน 4 6 บทหัวข้อคนไทยรักไทย มัธยมศึกษาเขียนกาบยานี 11 6 บท หัวข้อเอกลักษณ์ประจักษ์นามสยามชาติอุดมศึกษาและประชาชนเขียนกลอนสุภาพ 6 บทหัวข้อวิถีรอยไทยในจิตสำนึก ทั้ง3ระดับมีระดับละ8รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศ และชมเชย6รางวัล รางวัลมีโล่เกียรติยศและหนังสือนะครับ ญาติกวีท่านใดสนใจจะส่งประกวดทางไปรษณีย์ส่งสมาคมเทพศรีกวีศิลป์เลขที่ 24 ซอยรามอินทรา 85 ถนนรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร 10230 ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ครับ ญาติกวีท่านใดนะครับ ประสงค์จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูในเพจของสมาคมเทพศรีกวีศิลป์สโมสรยุวกวีนะครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญ ปักหมุด ตอกเสาเข็ม ก่อสร้างอาคาร สุคติพุทธวิมาน เพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้ วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาด อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมซื้ออิฐ หิน ปูน ทราย กองบุญละ 1,500 บาท ได้วิทยุธรรมะ ดูแลผู้สูงวัย ผู้ป่วยระยะท้าย หนึ่งเครื่อง บริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 ทวนซ้ำ บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 ชื่อบัญชี วัดป่าโนนสะอาด โทรศัพท์ 0831256375 โทร 0831256375
รับฟังผลงานของ พ.วันฉวี ชื่อรั้วของชาติ ทหารหาญรักชาติศาสน์กษัตริย์ ช่วยขจัดอริมิท้อถอย อยู่กลางป่าชาญชัยในดงดอย ถึงลำบากมากน้อยค่อยอดทน ยามสงบพบได้ในพื้นที่ ประชาชีช่วยไปไม่หวังผล ทั้งไฟป่าน้ำท่วมรวมใจพล สละตนช่วยไป ใจแสนดี อย่าถามเลยทหารทำการไหน คงน้อยใจชาติชายสายวิถี ดำรงรักปกป้องผองชีวี ให้เรามีแผ่นดินกินอยู่นอน จากผลงานชื่อรั้วของชาติของ พ.วันฉวีครับ นะมามิ ขอบพระคุณพระคุณท่านสุปอกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวา สัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระครูสุวิชาญชโยดม สมควร สัพปัญโญ วัดชะอมหนองระเวียง เมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์ วัดป่าโนนสะอาด ท่าเยี่ยม โชคชัย นครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณ ณรงค์ กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการ สิทธิชัย กิตติญาโณ นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพร ตรีนิคม คุณพี่อุดม มาเทศ คุณพี่กาญจนา ชูตรัตน์ ท่านสุปอกวี ท่านพระครูสุวิชาญชโยดมด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้กำลังใจ ติดตามรับฟังรับชมรายการชุมทางกลอน และกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของเกษมสันต์ทอง ชื่อสรุปแบบสั้นๆ เรื่องขวัญสงฆ์ วงเล็บเปิด อ่านขวัญสงฆ์ธำรงพุทธศาสนา วงเล็บปิด อ่านขวัญสงฆ์สามรอบ ชอบมากๆ มีคุณค่าหลายหลาก อยากขีดเขียน ถึงความดีของหนังสือสื่อบทเรียน ดังเป็นเทียนส่องให้ได้ฝึกตน เป็นตัวอย่างทางภาษาที่น่ารัก เชิงประจักษ์ร้อยกรองไว้ไม่สับสน โดยจัดวรรคแบบใหม่ได้แยบยล ดังผู้คนที่สนใจได้ชื่นชม ผูกเรื่องราวเด็กกำพร้าให้ปรากฏ แสนรันทดถูกทิ้งไว้ให้ขื่นขม หน้ากุฏิหลวงตาภารทม ส่วนเงื่อนปมใดๆ ไร้ร่องรอย จึงหลวงตาพบเข้าเอามาเลี้ยง โดยพะเดียงยายตามาดูหน่อย ตั้งชื่อว่าขวัญสงฆ์จงเฝ้าคอย ตายายค่อยเป็นผู้เลี้ยงดูมัน ทั้งหลวงตา ตายายรักใคร่เด็ก ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ไม่เหหัน ได้ส่งเข้าโรงเรียนอ่านเขียนพลัน หลายปีวันเวลาหนึ่ง จึงบวชเณร หลวงตาเฝ้าอบรมบ่มนิสัย ธรรมวินัยสติมาปัญญาเด่น กรรมฐานในป่ารกไม่ตกเกณฑ์ จนห่างเว้นกลัวผีหลอนแต่ก่อนกาล เณรขวัญสงฆ์บรรพชามาหลายฝน จวบถึงจนหลวงตาละสังขาร อุปสมบทเป็นภิกษุผู้เอาพาน เพื่อสืบสานศาสนาก้าวหน้าไป มุ่งเดินสายลดละปฏิบัติ เพื่อขจัดตัดกิเลสเหตุหลงใหล แล้วกลับมาอยู่วัดเดิมเติมสายใย ญาติโยมได้โมทนาทั่วหน้ากัน จากสรุปแบบสั้นๆ เรื่องขวัญสงฆ์ของเกษม สันทองครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของประเด็จ บุญหนุน ขอให้นิทรารมณ์อุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดี กล่อมโดยประเด็จ บุญหนุน ชมรมกวีศรีสยาม กรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงษ์ศักดิ์ ชูรัตน์ ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณ ดร.ประพันธ์ นึกกระโทก ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณปวีณา กองขุนทด ขอขอบคุณคุณกุลพิสิทธิ์ สถิตขวาไทย ผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ